สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่กับบ้านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการวัดความยาว การวัดความยาว นักเรียนคะเราใช้อะไรในการวัดความยาวกันคะ ค่ะถ้าอยากทราบนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนคะนักเรียนดูไม้บรรทัดนะคะที่คุณครูนำมาฝากวันนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าไม้บรรทัดเนี่ยนะคะมันมีทั้งไม้บรรทัดที่สั้นและก็ยาวนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีไม้บรรทัดหนึ่งอันมาฝากนักเรียนนะคะที่รูปภาพนะคะนักเรียนลองดูนะคะ ไม้บรรทัดของนักเรียนเนี่ยใช้วัดความยาวหน่วยเป็นอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ค่ะสำหรับไม้บรรทัดอันนี้นะคะ จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของเซนติเมตรก่อนนะคะ นักเรียนไม้บรรทัดจะเริ่มต้นที่ตัวเลขใดเอ่ย นะคะนักเรียนลองดูนะคะ ใช่แล้วค่ะเราเริ่มที่เลขศูนย์นะคะ และในแต่ละช่องของความยาวหนึ่งเซนติเมตรนักเรียนดูนะคะสังเกตดูดีๆนะคะมันจะมีช่องเล็กๆนะคะอยู่ให้นักเรียนช่วยกันนับนักเรียนลองนับช่องเล็กๆสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง ค่ะ มันมีทั้งหมดสิบช่องนั่นเองนะคะ เท่าๆกันเลยนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะมาวัดความยาวนะคะของสิ่งของที่ครูให้มานะคะเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ ความยาวหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรนะคะ เซนติเมตรใช้อักษรย่อว่าสมจุดนะคะ มิลลิเมตรใช้อักษรย่อว่ามมจุดนะคะค่ะคราวนี้นักเรียนคะเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างแรกนักเรียนจะเห็นดินสอนะคะครูวัดดินสอเราเริ่มต้นที่ศูนย์นะคะแล้วมันมาสิ้นสุดที่จะเห็นว่าเป็นตัวเลขเก้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะมันจะมีต่อไปอีกนะคะถ้า ให้นักเรียนดูนะคะแล้วก็ตอบออกมานะคะก็จะตอบว่าเก้าเซนติเมตรกับ สี่มิลลิเมตรนะคะสำหรับดินสอแท่งนี้จะยาวเก้าเซนติเมตรสี่มิลลิเมตรนะคะนักเรียนค่ะตัวอย่างต่อมานะคะนักเรียน คลิปหนีบกระดาษนะคะเริ่มต้นที่ศูนย์มาสิ้นสุดที่เลขสามเพราะฉะนั้นคลิปหนีบกระดาษอันนี้นะคะจะยาวเท่ากับสามเซนติเมตรนะคะ ดินสอ นักเรียนดูสิคะแล้วลองตอบครูค่ะ ใช่แล้วค่ะยาวเจ็ดเซนติเมตรนะคะปากกาล่ะคะ อ่าสิบสองเซนติเมตรค่ะ กรรไกรล่ะคะนักเรียน อ่าเลขสิบสามก็ตอบว่าสิบสามเซนติเมตรใช่ไหมคะค่ะอันนี้เป็นการวัดนะคะในหน่วยของเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้หรือเรามาทบทวนกันวันนี้นะคะหนึ่งก็คือ การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งของต่างๆเนี่ยอาจบอกเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะสองความยาวสิบมิลลิเมตรเท่ากับความยาวหนึ่งเซนติเมตรนะคะ นักเรียนดูเห็นไหมคะเซนติเมตรใช้อักษรย่อว่าสมจุดนะคะมิลลิเมตรใช้อักษรย่อว่ามมจุดนะคะและสำหรับวันนี้นะคะนักเรียน ครูมีการบ้านมาฝากนักเรียนนะคะนักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะหน้าแปดสิบแปดนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ